เรือบัวแต่ตอนนี้นะมันเบิด
เขาเบิดนะดีนะ แค่ก็มันเรือขับเพจ
จอย มันอยากไปเล่นกันต้นคืนท่าดูพอแขกนะ
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวไปบทคนไปพี่น้อง
เสร็จพิธีแล้วพี่น้อง
ไปเห็น
กินเขา
แกงโดน
นั่งก็ชื่อ
บริมียังนะของบอกเห็นแกงโดน
นำไปเลยกลับ
ไปส่งยังพอ
อ๋อแล้วก็ย่างจะข้าวกับข้าวก็ขาย
ไปบ้านหรือเปล่า
ไปค่ะ
เห็นไหม
สบายดี
ไปดีกว่าเปิดวงไลฟ์
ไปบ้าน
ไปส่ง
จะบ้านอยู่ไหน
เงินเฮียนทำมือกับตัวเอง
เขาเริ่มเตะแล้ว
โอ้ยปตีมาเขาได้มือในเดือน
พอดียังจะโควิดไประบาดเองมาระบาดนี่ ยังจะโควิดไประบาด
เพราะว่านั่นก่อน
อย่าบอกแล้วติดอันนี้เนี่ยป้าเธอปากอีปุ้ย
เบิร์น
ใจเมียว
ปากมึงเบิร์นมันจะเตะ
มันเบาอยู่มันสั่งใจเอามาแผ่
เอามากันเด้อ
จิ้มหา
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มองแต่ว่า
แม่
มันมีกล่อง
เฮ้ยจะแต่ว่าเราหนังจะมาเกิดกินเขา
ไป
ยกเองค่ะยกมาเถิง
บอสต่อใช่ก็ กินก็ได้
ใครยุ่ง
ถ้าเขาไปยังน่ะ เคยต้อง
เฮ้ยข้าวป้อนกินข้าวกินกระดูกเลย
หยามือกาแฟ
ฮ่าอันนี้ป้อนกระดูกกระถ้วยแก้ว เว้ย กล่องจะที่มันกล่อง
ไม่ได้ไหม
กูเลยจับอยู่
มันมาให้แปรงฟันอยู่ในมือนะ
โว้ย
แรงแล้ว
กูบอกเมื่อ
นี่หนักไปทางหน้ามือ เรียบร้อย
กูได้ซื้อมาล่างหนาซื้อ เป็นแปรงของไผ่แบบนี้
นั่นเรื่องใครหนาแล้ว
ไปหนาชอบจ่อยกับใครออกกันซื้อกระดอเนาะพี่น้อง
เสร็จเรียบร้อย
เจ้าจำเป๊ะๆว่าเนี่ยประเภทตอนกระดูก
คือว่าน้องหัวเสะแล้วมันนั่งกินไม่ได้รู้
เอา ครับพี่
จอย รีบหารีบหนี
เกี่ยว
แล้วกูก็เห็นเพื่อนกับผู้ชาย
ไม่จอยก็ห้องบอกแม่มากินข้าว
โอนใบบทซื้อ
ไปบายของเขา
เอาบ้านแล้วไปห้องเขามากินข้าว
บายใคร
ขอบใจ
มาดูอยู่
เดี๋ยวบอกดู
โอ้ยใบเบาดี
หมักครัวเขาอีกแหละ
จอยห้องชีพเหลือปิดให้เด้อ
อีจอยนะ กูหมักใครนะมันหมักน้ำรถ นี่นี่นะ
จะได้ว่ามันม่านหัวใจจะได้นี่อ่ะ
ปัญหาซิ่งในบาทนะ จะเมนซ่าเจ้าคุณอ้าว
กูหมากบ่าวมีขนาดนั่งก็ยังหมากน
อืม
พาข้าวเฮ้ย
ตักไป
ตาจะมา
เอาลงมา
เฮ้ย ยังลืมเอาตักให้อีแม่แต่ยำน่ะ ลืมเฮ้ยเนี่ยว่ามีย
เนาะนั่นเพิ่ม
ไปสิกินอยู่บ้านถามมาลาย
มียัง
ำจงไว้ให้เองเด้อให้ยำอ่ะ
มีป่นเฮ็ดน้
เนี่ย
เอาอะไร
ออกอันสุดเก่านี่ออกสิเข้า
เยอะเอาพี่น้อง
โอ้ยยังตูดอยู่
บอกได้บาทนี่นะ
คือจะว่ากินแต่พออย่าพอ
ไปจอย
ตื่นแล้ว
มาใช่กินข้าวมา
ก่อน
เอากิโลบ่ใส่
ดำกินข้าวเฮ้ยนะไปใช่ไร
จะมาส่ง
บ่เบิ่งละปลาซีมืออีแม่
นี่ด
ทำไม
พ่อมันนัวไหม
เค็มแก่
ตีนสิงมึงน่ะกล่องเรือให้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ได้แล้ว
จะกินหนาบ้าน
มันแซ่บเลย
ปลาขอบเกาผ้า
สีขาวเผ็ด
ปลาขาวสีพา
เอาขอทั้งหนึ่ง มาข่าวรถ
เรียกเขามาครับ
นะ
ยื่นเข้าคิวแต่เฮงอุ้ยให้ออก
ยังไม่ลองคิวเขาขางเขามันจะบอกว่า
มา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 พาหนึ่งมามามา
ได้กับเขาได้กับเขาลูก
ไปลูกได้มีชั้นยัง
เอาตัวนี้
มันแหย่กันโทษ
กูสั่งมาอีกแกงไก่นะ
แกงไก่น้ำเหียแล้วเอาออก
เออเจ้ากะลา
ไอ้เขาอยู่เทิงเขาเอาป้า เอามาให้ป้านะ
กินจะลืมกล้องเด้อ
อันนี้หนังใส่สีเดียวมัน
ตั้งแต่เห็นแต่เนาะ
ไปก็เป็นที่
ไปส่งผัก นคร
ไม่รู้
นครไปส่งผัก
ไอ้ด้วยไปส่งนะครู
กูได้เอามาเพื่อนเอาไปส่ง
จับพี่จอบเด้อ
เจ้าอย่าพา
นะเฮ็ดยังน่ะ
นะแกงไก่
อยู่หมออยู่นอกคุณ หมอใหญ่นี่นอกนี่ก็
ไป
โอ้ยบ่มีกินผู้เดียว บัว
เป็นไงใช้เก่าบ่
บัวผู้ใหญ่
ลูกใหญ่ มันยังแซ่บอยู่ เบื่ออย่างจาง
เนี่ยที่เข่าคือบ่มีอะไร
นะ เอา ข่าวเบิดบ่
อยู่เขาตั้ง
เอาไว้ลุงมีดูนะตั้งกันนะ
ตาไปส่งเด้อไปลาบมาจังหวัดใด
เอามาให้ลุงมีที่ข่าวนะ
บ่วงไปทางแล้ว
ขอกินน้ำเลี้ยงเดียวนะ
เอามาคุณนะ
เฮ้ยจิ้มข้าวเฮ้ย
บ่มีมาบ้านยังไม่มีข่าวกินเลย
ขึ้นออนไลน์
จ้ามาเอาด้วยเขาเขาเอา
นอกเอ๊ะแบบว่า
เดี๋ยวจะกินเลย
ตั้งสบายขวดหนึ่งไปอุดกินไปกัน
ให้ไปส่ง
ที่ไหน
เอาเอาไปก็จะกินข้าวจิ้มข้าวนี่
จบจบไปแล้วเรือหัดมันใช่จิ๊บบ่พอเนี่ย
หมูยอ
เนื้อจิ๊บใหญ่ป่ะ
แม่ป้าเขาจะเบิดบนสบายนะเขาเบิดจะไปกินแต่บ้านนะ
เขาบอกละลายมือบ่ได้
เรือแต่ว่าอันนี้ใช่จิ๊บเราไปแล้วพอเพื่อนมันกินแล้วมันคือเขา
ยังบ่ค่ะเบิดบ่ น่าได้
มาเด้อ
ไปขานจานไปว่า
มีไหมเนาะ
บ่มี
ทั้งปีมาเนี่ย
เห็ดตัวได้เด้โหตัวเพชรเลย กินแหม่มันก็สวย
เพชรคนเพชร
จับแม่แล้วก็เพชรจักตัวเพชร
เห็นหลักป่ะ
พ่อแม่เบ็ดนัว
เอามา
ให้เตียง
ไอ้วัดอยู่ก็ไพ่ค่ะ
มาจนถึงเขา
เราบอกเรียกเตรียมพริกเขาปล่อยเครื่อง
เปิดอะไรวัดอยู่ก็ไพ่ค่ะ
นอนอยู่คนเดียว
อยู่ใส่น่ะ
เบิ่งเพชรดำมันจะแข็งบ่
ลาบย่างบ่
บ่ได้มีนะ
ลาบดิบ
เอาไปไป
บ่มีบักวาดได้ในนี่น่ะ
ฮะ
บ่ได้มี
ไปแล้วพอนะ
ว่าอุละว่านอนนะ
บวงจะได้เว้ยเด่นอ่ะเนี่ยบางงานเลยไปลากเขาเลย
ชายเป็นคนต้มน้ำให้เรา
เห็นบ่แซ่บลาบดิบบ่
มันบ่พอประเดเขาอ่ะ
กูแล้วเป็นคน
มันบ่มีเนาะมันกู้คนกินเบิด บ่วงนะบ่มีแต่ละผ้าแบบนี่บ่วงผ้าละบ่วง
เอาผ้าเนี่ยคู่
แม่นพวงหมดเลย
บ่วงลวงลายไปใส่เบอร์กระสู
จิ๊บข้าวผ้าจิ๊บ
บ่ได้ไป
อ๋อ แห้งจัง ไม่บ่วง กินละ
ปลาดำมันเป็นควรเนี่ยมัน
จับมาย่างก่อนเมื่อลูกกู
อาจารย์นาที
นี่ก็ได้
เก้า เก้า
ตักให้เกลือบางเกลือมันเด้อมึงน่ะ
บวง
ลงควร
ตักเองบ่น่ะ
สมควรเมื่อว่าบัดนี้
จุ๊บเพื่อตอนนาที
แพ้ก็มาทำแหละ
เอาอะไรสมควรเมื่อ
ไม่ยักก็บ่เห็นกินข้าว
เฮ้ยมันเลิกหุ่นป้า
เออลดหุ้น
รอบสามแล้วป้า
หยัง
หลอดสามหากระทอยบ่
โอ๊ยเยอะเลย
มันก็
น้ำปากเลย
ไปท่านนั่งกินแล้ว แม่กินเลยกิน
เหลือแต่พัก
เหลือแต่ผัก ยกมาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยพอสั้นแล้วเลย ที่หัวดำสั้นต่อจ้ะ
เอา
เขาเห็นเหล็กเด็ดพี่น้องเอ้ย
ลาเลยป้าลุงคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องมินนี่เด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้ากับสบายดี
เบิ่งเงาได้